สบายดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้แม่พันพาเข้าครัวอีกแล้ว แม่พันสิพามาทำกุ้งชุบแป้งทอด ง่ายๆสไตล์แม่พันพันแต่แซ่บ เมนูนี้แม่พันทำให้ลูกสาวกิน ทุกคนลูกสาวบอกว่าอยากกินกุ้งทอด แม่พันก็จัดให้ลูกสาวเลย เอากุ้งมา แม่พันเอากุ้งมาแปดตัวแล้วมาเด็ดหัวออก เด็ดหัวออกให้หมดเลยหลังจากนั้นแม่พันก็ผ่าหลัง ผ่าหลังแล้วมายืดยืดกุ้งให้ซื่อแม่พันแกะกากออกอีกน้อยหนึ่งก่อนเพื่อความงาม แม่พันรู้สึกว่าถ้าเฮ็ดแบบนั้นมันสิบ่งามปานใด นี่แม่พันก็แกะเปลือกออกให้หมดเลย แล้วผ่าหลังใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ให้มันแปะๆประมาณนี้ แปดตัวแล้วแม่พันรู้สึกว่าย่านลูกบ่พอกิน เอามาอีกสองตัวมันฮอดสิบตัวถ้ามีไส้แม่พันก็เอาออกหลังจากนั้นก็มาเรียงใส่ถ้วยน้อยไว้ เอาแป้งมา เตรียมเกล็ดขนมปัง เตรียมไข่มาเลย หลังจากนั้นแม่พันก็เอากุ้งลงชุบแป้ง ซุบให้หมดเลยพอซุบหมดแล้วแม่พันก็เตรียมซุบไข่ซุบไข่แล้วซุบเกล็ดขนมปัง แม่พันขออนุญาตเอามือเพราะว่าทำกินเองเมนูนี้ ซุบซุบเกล็ดขนมปังประมาณนี้ก็ได้แล้ว แม่พันก็ซุบต่อไปจนหมดเลย พอสุกแล้วแล้วแม่นพันก็เอาน้ำมันใส่หม้อข้างไฟให้ร้อน พอน้ำมันร้อนแล้วก็เอากุ้งลงไปทอด กลับข้างไปมาจนกุ้งสุกเหลืองกำลังดี กุ้งแม่นพันใกล้สิสุกแล้วกลับข้างอีกเทื่อหนึ่งก็คือสิได้แล้ว แม่พันใช้ไฟกลาง ยังอีกหน่อยหนึ่งทุกคนยังอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> ใกล้สีเหลืองแล้วใกล้สีเหลืองแล้ว พอเหลืองได้ที่แล้วแม่นพันก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน เหลืองได้ที่กำลังดีแล้ว หลังจากนั้นแม่พันก็ทอดต่อๆไปจนหมด นี่แม่พันเอากุ้งสะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นแม่พันก็จัดใส่จาน เตรียมจัดใส่จานเลย แม่พันเรียงเรียงใส่จาน หน้าตาสีสันสวยงาม เป็นตาหับประทาน เมนูนี้เหมาะสำหรับเด็กน้อย สามารถทำให้ลูกให้หลานในบ้านในเฮือนกินได้แซ่บๆเลยทุกคน หลังจากนั้นแม่พันก็ตักข้าวใส่ข้างๆแล้วรับประทานกับมายองเนสกับซอสตงคัตสึ อ่า บัดนี้เสิร์ฟให้ลูกสาวได้แล้ว